สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศบ่มีหม่องอยู่พี่น้อง มานอนอยู่วัด นี่ครับพี่น้อง ครับ โอ้ กินหยังอีกบาดนี้ คือจั่งหากันกินล่ะ โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์อ้ายแอ๊ดดี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อ แต่มื้อนี้ แต่คลิปนี้ผมสิทำท่าฮ้ายลาว ผมสิทำท่าแกล้งลาวพี่น้อง เซอร์ไพรส์อ้ายแอ๊ดดี้มื้อนี้ครับ เย็นนี้ 5,000 บาทพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่สิทำท่าก่อน เนี่ย เขาบอกกินนี่ดิ สวัสดีครับ อาจารย์ไพจิตร สวัสดีครับ อาจารย์ไพจิตรครับ สวัสดีครับ อ้ายแอ๊ดดี้ครับ
โอ้ย สวัสดีครับ รับตัวเลย
สวัสดีครับ อาจารย์หยังนี่ อาจารย์หยังนี่ มือเบสนี่สะเดิดเลยแหละ สองคนนี่ สองท่านนี่ อาจารย์อะไรนะนี่
เกอร์ครับ
อาจารย์เกอร์
ค่อยเกอร์นะ
ครับ อาจารย์หยังนะ
อาจารย์ตองครับ
อาจารย์ตอง อาจารย์หยังครับนะ เสื้อฟ้านะ
อาจารย์แม่ อาจารย์แม่
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่
อันนี้อาจารย์พ่อ
มานั่งกินข้าวปานอันเกี่ยวข้าวหน้าบ้านเนี่ย
แม่น
เจ้า
แม่น
เป็นหยังไว้ เย็นนี้เจอกันแน่เจ้า เจ้าถ้าเบิ่งเจ้าเป็นหยังไว้
อีก บ่ได้มักหางเครื่อง หางเครื่องชมพูคำเต้า
เออ ข้อยยังบ่ได้ทันเว้าหยังเลย
ออกปากก่อน
กินนี่ กินได้อยู่ติ เขาบ้านเขาเจ้าว่าพื้นเจ้าว่าเจ้าได้กินแต่เบิดมื้อดี เบิดมื้อ มื้อคืนก็เบิดคืน
เฮ้ย บ้านมันบักสีดา 3 โลกินผู้เดียว
ว่าบอกคืออะไร บักสีดาบดติ
บ่ บักสีดาเป็นน้อยเราเลยกิน
อันนี้ขอบคุณอันแม่ๆ เอฟซีจะได้เด้อพี่น้องเด้อ เราเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินครับ เราโอ้ย ก็ได้กินนำกันอยู่
มันก็ไม่ขอ
ใส่กินเหนื่อยผมบ้างนะ เจ้ากินจังได๋อ่ะ
พี่เดีย
เอาปั๊บ เอาเบิ่งเอา ไอ้ดีเราบ่มีแขวเลยครับ บอกให้ฟังเลยอ่ะ เรากินจังไดบัดนี้
บ่มี
เอาปั๊บ
พี่ พี่
ปั๊บ ปาด
ไปนำกันเนี่ย
บัดนี้
สองคนไปนำกัน เสี่ยวกับเพื่อน
เพื่อนกับเสี่ยวบ่
ครับ ยำป้อนกัน
เพื่อนกับเสี่ยว
ปีเดียวกันเลย
ไอ้ลีเนี่ย
เอ้า ปีเดียวกัน
ไอ้ดีเจ้าเท่าไหร่ล่ะนี่ เว้าดีเหรอ
บอก บอก มันหนาเท่า
ให้ข่อยเว้าบ่ ให้ข่อยเดาบ่
เอาเดาเอา
ไปเบิ่งอาจารย์หลีเด้อ
เออ เบิ่งนี้ เบิ่งนี้
ปีเดียวกันเลยบ่
บอกแล้วมันหนาทรยศ
มีหนาทรยศอีก อุ้ย คนหล่อเลือกได้
โอ้ย บักหล่อเลือกได้ บักของข่อย
ปีเดียวกัน เดือน
เฮ้ย
คนละเดือน
นี่ก็คิด นี่ก็คิด นี่เหนียว
50
บ่เงียบกินเขาจบ
มันบ่
เอาหน้าตาด้วยเห็นหน้าตา
กินเขากินเขา
12 ปีเฮงเลยไอ้
แม่งบัดเนี่ย นี่นะครับพี่น้องเจ้าเอ็ดหยังไว้เจ้าข่อยสิบอกยายแขก
เนาะบัดนี้
โทรมาโทรหายายแขกข่อยสิบอกกับเรา
กินเขากัน
บอกข่อยสิบอกกับเราเอง
เออบ่
ข่อยสิเว้าให้โทรให้ข่อยคิดฮอดเรา
ผิดกันเมื่อกี้อ่ะ
กันทางข่อยสิโทรคุยตัวนี้ ข่อยสิไปคุยส่วนตัวดอกข่อยคิดฮอดเราเนาะ
บ่กินฮอดนั่นแม่งฮอดนี่
ข่อยคิดฮอดแม่ยายแขกคิดฮอดเมียเราแห้ง
แล้วกำลังมา
พี่น้องเอ้ยข้อกันเบิดมื้อวันผู้บ่าวผู้สาว
เขาซื้อปืนเรื่องเลยแล้วก็ทำไม
เราซื้อวินยูติ
เนี่ย
เอาซื้อเราคือมวนแท้
คือก็มันด้วย มันอยู่กับมัน
ครับไม่ใช่แขกเจ้า
มีวินอยู่
ถ้าเจ้ารับแสดงว่าเจ้าโศกหมานถ้าเจ้าบ่รับแสดงว่าเจ้าโศกบ่ดิบ่หมานเนาะ
มันเครียดเลย
เครียดกันเป็นผู้บ่าวสำหน่อยผู้สาวสำหน่อยเนาะ
ด่ามันเนาะ
พี่ได้ยังก็ดอกกระเดียเนี่ย
เออเชียงเย็นเชียงเย็นเชียงเย็นพี่มาเชียงเย็นเชียงเย็นอุดรมาไฟมันคนใจสละครับ
<laughs>
ก็เชียงเย็นเนาะ
เข้าไปให้ฮอดบ้านนี่เลย
อืมก็เชียงเย็น ต้องพี่แดงก็เชียงเย็นนะก็เชียงเย็นไอ้อุดรเนี่ย ได้เชียงเย็นผมเชียงเย็น
มันถึงอุดร
เอามีสองเส้นยื่นหมดเลยเนี่ย
นั่น
เส้นยื่นสารคามก็มีเด้
เออนั่นแหละ ก็แต่ละข้าม แต่แรงนะ
เอาเจ้าคือแขวดีเท่านี้
เอายังมาเหมือนบักที่ด่า3 โลมาแล้วกินผู้เดียว
บดดิ
ยิงไป
พี่น้องครับนี่ ผมว่าสิแกล้งเล่า
เรากินมะพร้าวหมดแต่ละโพ
เราสิได้บ่5,000นี่ครับเมียเราบ่รับพี่น้อง บ่รับสายครับ
เรากินมะพร้าวบ่ปอกเงือดเปียก
มือไม่ใช่แหลม
รถเจ้าแต่กระจกคงกระจกข้างได้ไป
ยายแขกกำลังเมียนอยู่
ไปซื้อเอาเด้อก็ถามซื้อดอกเอ้า
โอ้ มารับมันบ่
บ่รับแสดงว่า พลาดแล้วบ่มีปัญหาหยัง เจ้าเฮ็ดหยังไว้เตรียมตัวรอเจ้า
ไม่ยัง
เย็นนี้เจอกัน
เนี่ย มากี่เขา
เดี๋ยวเสร็จคลิปชี้แจงอีกนะ
ขับมากี่ครับพี่น้องครับ เผ็ด เผ็ดแค่ปกติ
บ่อยากเชื่อเลยพี่น้องรุ่นเดียวกันบ่ปีเดียวกันนี่
โอ้ สนามทรยศเนาะ
แต่แม่นอยู่ดอกอันไอ้ดีเรา ดูดีกว่าหลาย แค่ดี
มันเพียด
<laughs> เรากินแบบ เอ้า โตมันเละมันละเอียดบ่หรือว่ากินเพราะมันหนังสือกลืนแต่บ่ได้จึงกลืนลง
ไม่ป่ะ
ถ้ามีคนจีนหนังเข้มให้เจ้าเครียดบ่
มักครับ
อ่ะ
มัก
หนังเข้มนี่นะ
กินกับของยังแซ่บ
แม่งบ่
ยังมักอีอยู่นะมัก
อันนั้นแม่นี่ LED เพิ่นอยากซื้อบักท่านให้เจ้าอยู่ได้นะ
ซื้อมาคันกับบักโม่บอกจะออกกินบักโม่เนาะคนมีเขียว คนมันมีเขียวมาคันกินเนาะ
ลอกกันเป็นคนมารยาทดีเลยกระทั่งนี่ถามว่าแซ่บบ่เราบ่ทันได้กินหวานอมเปรี้ยวมานะ <laughs> ยังบ่ทันได้ยำเลย เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวมีบ่ฮู้อะ
ซื้อหยังมาบัดนี้
เสียหลายกับบักท่านพุ่นแหละ
อย่ามาขี้ด่าเด้อ
เจ้ากินข้าวแซ่บๆ แล้วเจ้า อันเด้อ ยามแลงเฮาจึงเจอกันเด้อ โอเคบ่
เยอะ
เตรียมตัวให้ดีเจ้า
เขานี่นะ
เฮ็ดหยังไว้ ข่อยสิบอกยายแขก ว่ายายแขกบ่รับซื้อดอก ข่อยคุยกันเล่าเรียบร้อยแล้วล่ะ ข่อยมีลงมีไลน์กันอยู่ ข่อยทำท่าอันนั้นซื่อๆ ดอก ข่อยโทรหากันคู่ข่อยค้อนคู่มื้อตัว หวงอยู่บ่นี่ หวงบ่ หวงบ่เมียนี่ หวงบ่
แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ก็ได้
ว้าย ฮะ ยายแขกคือ
อะ เนี่ยกูนี่แหละอีกขวาอีแตกยัง มึงนั่งช้ากูเตะขามึงเนี่ย
โอ้ย แบ่งกันกินแบ่งกันใส่พะนะ ไป
เรื่องเงินเรื่องทอง
โอ้ แล้วไป
เงินมันยายแขกนี่ จะแบ่งกินแบ่งกันใช้
ไผหึงไผ ลืมถาม
เขา
แม่นบ่
แม่น
มั่นใจ เอาครับพี่น้อง เอาให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะ ไอ้ดีเราสิไอครับ เอากินก่อนข้าว กินข้าวกินน้ำได้เด้อ
น่าจะว่ากันนี่ดูแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเจ้าเจอข่อยแน่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเว้าหลายเนาะ เราสิฮู้ตัวพี่น้อง ฝุ่นเด้อพี่น้อง ว่าเฮาเล่นอยู่ทุ่งนาเด้อครับ ฝุ่นทั้งพู้นครับ บ่แม่นวัดเด้อพี่น้อง นี่ครับ เอารถบัสลงได้อยู่ตัวน่ะ ไปจอดแถวรถบัสบ่เฮา รถบัสลงได้แต่ตัวนั้น ส่วนที่ไปที่ที่หยังก็มาฮอดแล้วพี่น้อง พูดมึงเนี่ย นี่แหละครับ บ้านเนี่ย อันแม่ผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาแล้วครับ อันพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปเลือก ไปจ้างมาเลยครับ ไปจ้างสาวน้อยมาเนี่ย เรามักหลาย เอาจังว่ากัน คืนนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจพี่น้อง บ้านหนองคับคา นี่ครับเนาะ อำเภอเบญจลักษ์เด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เดี๋ยวเฮามื้ออื่นเฮาไปพ้ออยู่อันอุบล มื้ออื่นอำเภอใด มื้ออื่นอำเภอใด อ้วน มื้ออื่นอำเภอใด เดชอุดมบ่ อุบลอำเภอใด พิบูลมังสาหาร ฮะ เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี เอฟซีเพิ่นนั่นเนี่ย ประมาณ 70 กิโลได้ห่างจากเนี่ย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มากำลังใจกันอยู่อันเบญจลักษ์ครับพี่น้อง ครับ พิบูลมังสาหาร บ้าน บ้านหนองบัวฮี โอเคครับพี่น้องบ้านหนองบัวฮีเด้อพี่น้องเด้อทั้งพี่บุญมังสารเจออันหมื่นครับ วันนี้มาอะไรมาให้กำลังใจกันครับแล้วถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิมีกิจกรรมหยัง ทางเพจทางกัน โปรดติดตามบอสด้วยครับเด้อเพิ่นสิว่าจังไดครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังพรมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ